สวัสดีค่ะ Boonk Close To Heaven ค่ะ วันนี้บุ๊งอยู่ที่ร้าน James Boulangerie นะคะ ที่สาขาพรานนกค่ะ ตอนนี้ทาง James เนี่ยเขามีการปรับเมนูอาหารใหม่ทั้งหมดนะคะ โดยที่จะเพิ่มพวกเมนูอาหาร Asian แล้วก็อาหารไทยขึ้นมาอีกเยอะเลยค่ะ อันนี้ก็คือตัวอย่างนะ ผัดไทยกุ้งแม่น้ำค่ะ อันนี้จะเป็นกุ้งแม่น้ำขนาด สามสี่ ตัวโลนะคะ ลองเทียบกับขนาดมือของบุ๊งดูค่ะ บีบมะนาวเล็กน้อย ตักมันกุ้งมาใส่ไว้บนเนื้อกุ้งแบบนี้ มีถั่วลิสงคั่วตำนะคะ แล้วก็พริกป่นให้ด้านข้างค่ะ จะใส่เพิ่มก็ได้นะคะ หรือไม่ใส่ก็ได้เช่นกัน
อร่อยมาก และผัดออกรสชาติจัดจ้านค่ะ มีครบรสเลยไม่ว่าจะเป็นเปรี้ยวเค็มหวานนะคะ คือตะกี้บุ้งบีบมะนาวเพิ่มเข้าไปก็เพิ่มรสเปรี้ยวอีกเล็กน้อย ถ้าใครอยากจะได้เผ็ดก็มีพริกป่นมาให้ข้างๆนะคะ ชาเบอรี่
สปาเกตตี้ซอสหมึกดำหนวดปลาหมึกยักษ์ซูวีค่ะ จานนี้เชฟจะนำเส้นสปาเกตตี้ไปผัดกับซอสหมึกดำจนตัวซอสเนี่ยมันเคลือบเส้นทั้งหมดจนทั่วนะคะ รสชาติจะออกแนวเค็มๆมันๆนิดนึงค่ะ จะมีกลิ่นหอมของทะเลแล้วก็หมึกดำนะคะ แต่ว่าไม่ได้คาวเลย ในส่วนของปลาหมึกยักษ์เนี่ยก็คือนำไปซูวีก่อนดังนั้น มันจะนุ่มมากนะคะ แล้วเชฟเนี่ยทำได้ดีเลย เพราะปกติอะหนวดปลาหมึกยักษ์อะถ้าเกิดทำไม่ดีคือมันจะแข็งเลยนะ กินไม่ได้
มาม่าผัดเจมส์จานนี้นะคะ มีส่วนประกอบของวัตถุดิบที่เจมส์ชอบกิน กุ้งหมูกรอบค่ะ แล้วก็มีแหนมด้วยนะคะ สังเกตว่าเส้นเนี่ยจะไม่บวมไม่อืดนะคะ คือเชฟเจมส์บอกว่าชอบกินสไตล์แบบแห้งๆแล้วก็กรุบๆหน่อย เรามาลองชิมกัน อืมเส้นมันจะแบบว่ามันมีแบบกรุบน้อยๆน้อยมากๆค่ะ แต่ว่าเส้นนี่คือแห้งไม่บวมไม่อืดอร่อย เออ อืม หมูกรอบเห็นแบบนี้เนี่ย ไม่เหนียวนะ อืมรสชาติจะออกเค็มนำค่ะ แล้วก็มีกลิ่นหอมนะ มีกลิ่นหอมกระทะจ้ะ
ขาหมูเยอรมันผัดกะเพราค่ะ อันนี้จะเอาขาหมูเยอรมันทั้งขาเลยนะคะ มาหั่นเป็นชิ้นใหญ่ๆ แล้วก็ไปผัดกับพริกกระเทียมใบกะเพราค่ะ ผัดสไตล์เผ็ดร้อนรสชาติเข้มข้นเลยนะ ส่วนตัวเนื้อหมูเนี่ยไม่ได้เหนียวนะคะ มีความนุ่มอยู่ระดับหนึ่งเลย ที่ร้านนี้ใช้ข้าวไดโนเสาร์นะคะ อร่อยหอมนุ่ม ที่เห็นนี่คือบุ๊งกินหมดโถนี่เลยแหละ หมูสามชั้นทอดน้ำปลาค่ะ จานนี้เชฟนำส่วนที่แข็งออกจนหมดเลยนะคะ เหลือเพียงส่วนที่นุ่มไว้ทอดกับน้ำปลา อันนี้จะออกแนวเค็มนิดๆ แล้วก็มีกลิ่นหอมน้ำปลาค่ะ ด้านนอกกรอบนะ ด้านในนุ่มนะ จริงๆมุ้งว่ามันมีรสชาติในตัวไม่จำเป็นจะต้องจิ้มไอ้น้ำจิ้มแจ่วก็ได้ อร่อยกินเพลินมาก ปลาหมึกทอดซอสไข่เค็มค่ะ จานนี้จะทำสไตล์เดียวกับคาลามารีนะคะ ก็คือเอาปลาหมึกเนี่ยไปชุบแป้งทอดก่อน แล้วหลังจากนั้นค่อยนำไปผัดกับซอสไข่เค็มค่ะ ตัวนี้แป้งด้านนอกเนี่ยจะมีความกรอบนะคะ ส่วนปลาหมึกอ่ะก็เหนียวนุ่มกำลังดีนะ บุ้งว่ามันไม่ได้เหนียวไม่ได้แข็งเลย ที่ชอบก็คือรสชาติมันจะออกแนวแบบเค็มๆมันๆกินเพลิน อร่อยมากอ่ะ กุ้งผัดพริกขี้หนูค่ะ จานนี้เชฟนำกุ้งนะคะ ไปหั่นเป็นชิ้นขนาดพอดีคำค่ะ แล้วก็ไปผัดกับกระเทียม มีพริกขี้หนูนะคะ เวลากินเนี่ยก็คือแนะนำว่าควรจะกินให้โดนไอตัวพริกขี้หนูเนี่ยนะ เพราะมันจะทำให้จานนี้มีกลิ่นหอมแล้วก็ complete มากค่ะ รสชาติจะออกเค็มนิดๆนะคะ กินกับข้าวสวยร้อนๆคือฟินบอกเลย อร่อย หมูฮ้องค่ะ จานนี้เชฟใช้สูตรจากทางภาคใต้เลยนะคะ ก็คือนำหมูสามชั้นเนี่ยไปตุ๋นจนเปื่อยนุ่มเลยนะคะ รสชาติเนี่ยจะออกแนวหวานเค็มค่ะ อยากจะให้ดูว่าเนื้อหมูมันนุ่มมากจริงๆนะดูสิเนี่ยไม่ต้องออกแรงเลยค่ะ สามารถใช้ช้อนกับส้อมเนี่ยฉีกออกอย่างง่ายดาย เป็นเมนูที่เหมาะจะกินหลังจากที่กินเมนูเผ็ดๆอย่างกุ้งผัดพริกขี้หนูเป็นอย่างมากนะคะ ปลากระพงทอดซอสสามรสค่ะ อันนี้ก็คือจะเอาปลากระพงทั้งตัวเลยนะคะ ไปทอดจนมันกรอบเลยค่ะ แล้วค่อยมาราดด้วยซอสสามรสนะคะ ก็จะมีทั้งพริกแห้งใบมะกรูดค่ะ มีพริกสดด้วยนะคะ ตัวนี้จะออกรสเปรี้ยวหวานนะคะ จะไม่เผ็ดถ้าเราไม่กินโดนพริก กุ้งทอดซอสมะขามค่ะ จานนี้นะคะจะเป็นกุ้งลายเสือผ่าหลังเรียบร้อยค่ะ แล้วก็นำไปผัดกับซอสมะขามนะคะ จะออกรสเปรี้ยวหวานค่ะ มีพริกแห้งแล้วก็มีใบมะกรูดทอดกรอบด้วย เชฟสามารถทำกุ้งได้สุกกำลังดีมากเลยนะคะ ไม่มีคำว่าแข็งเลยแหละ แล้วรสชาติน่ะเปรี้ยวหวาน เอาน้ำมาราดข้าวกินนะ อร่อยฟิน ข้าวผัดกระเทียมหมูกรอบค่ะ จานนี้ก็คือเอาข้าวเนี่ยไปผัดกับเนยกระเทียมนะคะ แล้วก็มีต้นหอมโรยด้วยกระเทียมเจียวแบบกรอบๆเลยนะคะ ด้านบน top ด้วยหมูกรอบค่ะ ซึ่งหมูกรอบเนี่ยก็จะหั่นเป็นชิ้นขนาดพอดีคำนะ จานนี้เชฟผัดได้ดีนะคะ มันก็จะออกแนวแบบแห้งๆ แต่ว่าไม่ได้แห้งเกินไป แล้วก็ไม่แฉะค่ะ มีกลิ่นหอมกระทะ แล้วก็มีกลิ่นหอมเนยกระเทียมด้วย จะบอกว่าชอบกันทั้งบุ๊งแล้วก็โอเว่นเลยนะ Saffron Risotto ค่ะ จานนี้ก็คือจะเป็นข้าวริซอตโต้ของทางอิตาเลียนนะนะ เอามาผัดสไตล์แบบ creamy ค่ะ ใส่ saffron หรือหญ้าฝรั่นก็จะทำให้เป็นสีเหลืองแบบนี้นะคะ ด้านบนโรยด้วยพาร์มิซานชีสค่ะ เสิร์ฟพร้อมกับ baby carrot แล้วก็ asparagus จะบอกว่าจานนี้นะ อร่อยมาก เย็นตาโฟทรงเครื่องค่ะ ในนี้ก็จะมีกุ้ง ปลาหมึก หมูกรอบ ผักบุ้งนะคะ ต้มยำกุ้งแม่น้ำค่ะ อันนี้จะเป็นต้มยำสไตล์น้ำข้นนะคะ ในนี้จะมีกุ้งแม่น้ำตัวใหญ่ประมาณนี้เลยนะ กูจะบอกมันมีสองตัวแหละ น้ำซุปนะคะ จะออกสไตล์แบบเข้มข้นแล้วก็เปรี้ยวนำเลยค่ะ สดร้อนๆชื่นใจมาก
อ๋อ อร่อย ร้อนร้อน
คืออยากจะบอกว่าเชฟเนี่ยทำกุ้งได้สุกกำลังดีมากเลยนะ ไม่แข็งเลยอะ่ะ ขนมตัวใหม่ล่าสุดจาก James Boulangerie ค่ะ มันก็คือ croissant egg tarts นั่นเองเป็นครัวซองทาร์ตไข่ฝรั่งเศสนะคะ มี สอง รสชาติค่ะ ก็คือมีแบบ Original ซึ่งด้านล่างเนี่ยก็จะมีคาราเมลอยู่ด้วยนะคะ นี่ไงคาราเมลอยู่ด้านล่าง ส่วนอีกรสชาติหนึ่งก็คือ Hazelnut Praline ค่ะ ซึ่งตัวนี้นะคะจะมีส่วนผสมของถั่ว Hazelnut บดมีกลิ่นหอมแบบ nutty อร่อยมาก บุ๊งชอบทั้งสองรสชาติเลยค่ะ ไม่สามารถเลือกได้ว่าชอบแบบไหนมากกว่ากันนะ แป้งทาร์ตเนี่ยคือจะเป็นแป้งครัวซองค่ะดังนั้นมันจะมีความกรอบ ส่วนตัวทาร์ตไข่เองเนี่ยนะคะ ไม่ได้หวานมากค่ะ กินกับตัวคาราเมลที่มีรสชาติหวานเค็มเข้ากันมาก อร่อยมาก อันนี้แนะนำจากใจว่าห้ามพลาดจริงๆค่ะ ถ้าเป็นรส Hazelnut Praline นะคะ ก็จะมีกลิ่นหอมของถั่วเฮเซลนัทค่ะ มันจะออกสไตล์ nutty หน่อยๆนะคะ อร่อยกินแล้วเข้ากันกับตัวแป้งทาร์ตกรอบๆมาก ชอบมากเลยพูดจริง
อื
เมนูที่บุ๊งชอบมากที่สุด สาม อันดับแรกก็คือ อันดับที่หนึ่งมี สอง จานค่ะ อันแรกก็คือ Saffron Risotto นะคะ แล้วก็ชอบตัวปลาหมึกทอดซอสไข่เค็มด้วยค่ะ อร่อยขนาดมีคนมาแย่งกินนะคิดดู แล้วเอาชิ้นใหญ่ด้วยนะ อันดับที่สองยกให้หมูสามชั้นทอดน้ำปลา อันดับที่สามยกให้ผัดไทยกุ้งแม่น้ำค่ะ
ริซอตโต้ค่ะ วันก็ชอบริซอตโต้เหมือนกันฮะ
ถ้ายังไงเดี๋ยว Boonk ออโต้แล้วก็โอเว่นไปกินกันต่อแล้วนะคะ แล้วพบกันในคลิปถัดไปค่ะ อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยค่ะ ไปแล้วนะ บ๊ายบาย
Wait, what? <laughs>